สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปวิดีโอที่ทำก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ทำ คลิปการเกษตรมาหลายคลิปนะครับ คลิปที่แล้วก็จะเป็นคลิป DIY กับคลิปซ่อมสร้างนะครับ สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าเมื่อประมาณเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการห่อกระท้อนนะครับ แล้วก็พอดีมีเพื่อนนะครับที่ทำงานบริษัทแล้ว พอดีมีสวนนะครับ แล้วก็มีผลไม้ปลูกอยู่แล้วทีนี้ กำลังเริ่มให้ผลผลิตนะครับ แล้วอยากจะรู้ถึงวิธีการห่อนะครับ ว่าเขาห่อกันยังไงนะครับ ขั้นตอนในการเลือก การห่อเป็นแบบไหนและอุปกรณ์ที่ห่อมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิป นะครับ ที่มันลง detail ให้เยอะหน่อยนะครับ ก็คือ คลิปที่ผมทำนี้คือจะเป็นคลิปห่อกระท้อนนะฮะซึ่งสามารถใช้ไปดัดแปลงกับ ผลไม้ได้หลายชนิดนะครับ เช่นมะม่วงหรือฝรั่งอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือผลกระท้อนนะฮะ ขั้นตอนในการคัดเลือกผลก็คือนะครับ เราจะเลือกผลที่สมบูรณ์นะสองลูกนี้คือสมบูรณ์นะครับ แต่สองลูกนี้คือ ก็ยังสมบูรณ์อยู่แต่ลูกเล็กกว่านะครับ ดูขนาดไซส์มันจะเล็กกว่านะครับ เมื่อเทียบกันแล้วนะฮะ มันจะเล็กกว่านะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของลูกที่มีอยู่นะครับ ก็คือ2ลูกนี้นะครับ มันสมบูรณ์กว่าใหญ่กว่า เพราะฉะนั้น2ลูกนี้เด็ดทิ้งนะครับ เราจะไม่ ทำการห่อนะครับ ตัวนี้มีลูกเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องห่อ ส่วน 2-3 ลูกนี้นะครับ คือไซส์มันเล็กกว่า นะครับ เราก็จะเด็ดทิ้งไปเลย เราจะไปเสียดายนะฮะเราเอาส่วนใหญ่ไว้นะครับ นี่คือวิธีการนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการห่อนะครับ มันก็จะมี นะครับ นี่คือถุง กระดาษกับตอกนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าผลไม้ชนิดไหนนะครับ ที่ไม่สามารถห่อด้วยถุงพลาสติกได้ก็ให้ใช้กระดาษนะครับ ประโยชน์ของกระดาษคือมันไม่ร้อนนะครับ มันไม่อับความชื้น นะครับ เราสามารถระบายน้ำได้ แต่ถ้าเป็นพลาสติกคือห่อไปบางอย่าง นะครับ มันจะมีน้ำนะครับจะมีการคายน้ำของผลไม้แล้วทีนี้ก็จะ มีความชื้นสะสม ทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับ แต่ถุงกระดาษจะไม่มีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอกนะครับ ถุงเนี่ยจะประมาณจากจุดนี้ถึงนู่นนะครับ ประมาณ20เซนจากนี้ถึงนี่ประมาณ30เซนนะครับอันนี้จะถุง standard จะมีขายในร้านเกษตรทั่วๆไปนะครับ ประโยชน์ในการห่อกระเทาะไอห่อผลไม้ด้วยถุงนี่ก็คือหนึ่งเราไม่ต้องใช้สารเคมีในการ ฆ่าแมลงนะครับ เราจะใช้ห่อเพื่อป้องกันนะครับ เราไม่ได้ฆ่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เริ่มวิธีการห่อกันเลย นะครับ เดี๋ยวขอติดตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ คลิปนี้จะคลิปไม่ยาวเท่าไหร่ โอเคนะครับติดตั้งกล้องเสร็จที่เรียบร้อยปรับมุม เห็นลูกกระท้อนไหมครับนั่นคือลูกนั้นนะฮะ โอเควิธีการห่อก็คือนะครับ นี่คือถุง นะครับถุงกระท้อน นะครับ เปิดถุงห่อเข้าไปนะครับ สวมนะครับสวม แล้วก็บีบปากนะครับ มันจะมีใบนะครับหนึ่งใบ นะครับ ถ้ามี ก็เอาเหน็บเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มัด หนึ่ง ใช้ทำอะไร เพื่อช่วยในการรับน้ำหนักของผลไม้นะครับ แล้วก็บีบตรงนี้นะครับบีบแล้วก็บิด สำหรับคนที่มัดตอกเป็นนะแต่ถ้าใครมัดไม่เป็นก็ใช้เชือกได้นะครับมัดปกติ นะครับนี่คือเสร็จแล้วหนึ่งลูกนะครับ วิธีการห่อจะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็คือลูกนี้ นะครับลูกนี้ โอเค การห่อก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้ห่อลูกเดียวตะกี้ห่อสองลูกนะครับ ก็แนะนำอย่างหนึ่งนะฮะถ้า มันมีหลายลูกให้แบ่งห่อนะครับอย่าใส่ถุง ทีเดียวหลายๆลูกนะครับเพราะว่าเวลามันขยายลูกอาจจะทำให้ถุงแตก ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับบีบปากให้แน่นนะครับ ตัวนี้มีก้านใบอยู่ นะครับเอาลงมาช่วยในการรับน้ำหนัก บิดตอกนะครับ ที่การบิดก็บีบนะครับแล้วก็บิดให้เป็นเกลียวนะครับ บีบให้เป็นเกลียวแบบนี้ นะครับเอาลงมาขัดมันจะอยู่นะครับอยู่แน่นเหมือนเชือกเลย นะครับนี่คือวิธีการห่อ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกลูกหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้ ไอ้ตรงนี้คือผมห่อไว้ก่อนแล้วนะครับ อันนี้สำหรับลูกนี้มันไม่มีกิ่งก้านนะครับมันออกจากกิ่ง ไม่มีก้านใบ โอเคนะครับ นี่นะครับ สวมเข้าไปเลย นะครับแล้วก็มัดเข้าในกิ่ง ใหญ่เลยก็ได้นะครับ เพื่อรับน้ำหนักนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับวิธีการห่อกระท้อนง่ายๆนะครับสามารถไป ประยุกต์ใช้กับผลไม้ได้หลายชนิดนะครับมะม่วงฝรั่งนะครับ แม้กระทั่ง ส้มโอลูกใหญ่ๆก็สามารถทำได้ลูกส้มก็ทำได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ กับหลายๆท่านนะครับที่เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ สำหรับท่านใดที่มือเก่าก็ มีเทคนิคใหม่ๆก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ